สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ วันนี้ก็ ผมจะมาสอนโหลดเกม elsword นะครับ ก่อนอื่นก็เข้าไปที่ Google นะครับ เข้าเว็บไซต์ elsword โอเค แล้วกดนี้นะครับ แล้วเข้าสู่ระบบ มา มาที่ดาวน์โหลดเกมนะครับ คลิกเข้าไปเลย หลังจากนั้นคุณก็กดที่ Full Download นี่ แล้วก็รอสักครู่ครับ มันก็จะเด้งหน้าแบบนี้มา โอเค หลังจากนั้นพอคุณดาวน์โหลดเสร็จก็ ให้เข้าไปที่ดาวน์โหลดนะครับ แล้วมันก็จะขึ้นตัวนี้มา ให้คุณคลิกเข้าไปปุ๊บ หลังจากที่คุณคลิกแล้วมันก็จะขึ้นแบบนี้มานะครับ แต่ตอนนั้นมันยังไม่เสร็จดีให้คุณ กดบันทึกไฟล์ไว้ไหนๆก็ได้แล้วกดสตาร์ทนะครับ หลังจากนั้นก็รอ หลัง จากนั้นพอดาวน์โหลดครบนะครับ จะขึ้น มันก็จะขึ้นแบบนี้นะครับ ให้คุณกดทำต่อ กดเลือกไฟล์ตรงไหนก็ได้นะครับ เราทำต่อครับ ทำต่อครับ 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 แล้วก็ติดตั้งครับผม แล้วก็รอครับ ผมจะตัดตอนที่มันเสร็จเลยนะครับ โอเค โอเคครับ ถ้าเกิดว่าติดตั้งเสร็จแล้วก็จะขึ้นหน้านี้มานะครับ ให้คุณกดเสร็จครับผม แล้วก็รอนะครับ รอมัน อัปเดตในนี้นะครับ ก็ สำหรับวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าผมทำผิดพลาดหรือพูดอะไรผิดไปก็ ขอโทษด้วยนะครับ แล้วก็ ฝากกดไลค์และ Subscribe ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ